เพจดังแฉแหลกซาร่าคาซิงกินียกเลิกงานแต่งที่ภูเก็ตแล้ว ก่อนหน้านี้ดาราสาวแม่ลูกสองซาร่าคาซิงกินีเพิ่งเปิดตัวสามีหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์ดารินยัง พร้อมเผยว่าจดทะเบียนสมรสกันแล้ว และเตรียมจัดงานแต่งไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศดีมากๆ พร้อมโพสต์คลิปเดินทางมาตรวจดูสถานที่ บางภาพเป็นการจัดเก้าอี้มีโพเดียม ล่าสุดเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้แชร์เรื่องราวสุดแซ่บว่าซาร่ายกเลิกงานแต่งวันจันทร์นี้ที่จะจัดขึ้นที่ภูเก็ตแล้วนะครับ สงสัยแม่งคงไม่คิดว่าเพจจะกลับมาตะลุยพวกแม่งอีกครั้ง ส่วน DSI ก็ขับเคลื่อนด้วยแรงด่า ถ้าผมจะแนะนำการทำงานให้กับ DSI แทนที่จะประกาศขอร้องให้ดารินกับซาร่าเข้ามามอบตัว แล้วบอกว่าพนง.สอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวนายดาริน มันคงจะมามอบตัวแล้วเดินเข้าคุกอะนะ DSI ควรตั้งค่าหัวทั้งสองคนนี้ทันที แล้วก็ตั้งข้อหาบุคคลที่พักอาศัยอยู่ในบ้านซาร่า ซึ่งมีส่วนช่วยเหลือให้ที่พักพิงผู้หนีหมายจับ ทำแบบนี้จะเป็นการบีบทางอ้อมให้ผู้ที่กำลังช่วยเหลือสองผัวเมียอาชญากรนี้ให้คิดดีๆว่าจะเสี่ยงคุกแลกกับเงินบาปของนายดารินไหม แต่เพจนี้พูดไปก็เหมือนหมาเห่าใส่ต้นไม้ ก็มารอดูกันครับว่า DSI จะทำอะไรที่ทันเกมพวกอาชญากรหรือยัง นอกจากนี้เพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ยังได้แชร์เพิ่มโดยเปิดภาพอ้างว่าเป็นดารินยางสามีของซาร่าคาซิงกินี สมัยทำงานเป็น host พร้อมข้อความว่าดารินขอหาเงินประกันตัวแป๊บครับ รูปนี้สมัยเป็น host น่าจะสักเกือบ 10 ปีที่แล้ว ฮอตปะล่ะพวงมาลัยที่คอนาน 100,000 บาทนะครับ ค่า drink สมัยก่อนคือ host ฉายา Golden Cool Doll ดารินล่าสุดก่อนหนีกลับไปสิงคโปร์ยังรับงาน NV แถวทองหล่อให้สาวไฮโซคนหนึ่งอยู่เลย ซาร่าก็รู้นะว่าดารินรับงานพวกนี้ แต่ดารินอะทำเพื่อครอบครัว ซาร่าก็พร้อมเปิดใจรับ แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอสาวๆรู้ว่าดารินเป็นผู้ต้องหา Forex 3D ที่ DSI กำลังจับตาอยู่ ค่าตัวดารินก็ยิ่งพุ่งเลย เรื่องที่ว่าสาวๆ ชอบทรง A bad boy แถมถ้ามีหมายจับยิ่งทำให้น่าสนใจ คงไม่ใช่เรื่องเกินจริง แต่ว่าช่วงนี้ใครจ้างดารินอาจจะเจอข้อหาซุกซ่อนผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับแทนนะ โดน DSI เจออยู่ด้วยกัน ก็คุกคำๆ2 ปีก็ได้ แต่เอาใจช่วย FC ดารินทุกคนนะครับ